วันนี้ท่านเดินทางมาด้วยตัวเองท่านทราบถึงความเดือดร้อนลำบากใจของพี่น้อง
เชิญเลยครับเชิญเลย
อ่าแล้วรับทางโน้นไปเลย
สมัครขอไม่รอเลย
ลงพื้นที่แล้ว ถ้าเราไปตรงจุดไหน เราจะทำให้พอไม่พอเราก็ต้องมีอย่างอื่นที่ทดแทนให้เขาได้กันทุกคนโดยไม่เสียใจ
ครับ
คิดออกไหมนี่คือนิสัยผอ
ครับ
นิสัยผอจะเป็นอย่างนี้ คือถ้าบังเกิดว่า ไม่ทันน่ะ หรือไม่พอไม่ใช่ไม่ทันไม่พอผอต้อง standby อย่างอื่น เพื่อให้ทุกคนไม่เสียใจที่มารอ คนยากคนจนน่ะ อย่างผอมีมีเงินส่วนตัวที่จะให้ ครอบครัวละหนึ่งพันเงี้ย
ครับ
อืม เพื่อจะอย่างน้อยๆหนึ่งพันต่อหนึ่งครอบครัวมันก็ยังช่วยให้เขาได้เงินนี่ต้องไปตามบ้าน
เอามาครอบครัว ใช่ ต้องต้องลงพื้นที่แบบนั้น
เงินต้องลงพื้นที่บ้าน เราต้องเดินพื้นที่
ใช่ครับ
ยิ่งแจกอย่างเงี้ยสิบล้าน
ลงลงที่บ้าน
ใช่ๆ
ก็ไม่พอพี่สิบล้าน
เราต้อง
ต้อง
ไม่พอ
ไปถึงบ้านเขาบ้านต่อบ้านค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ลงพรุ่งนี้แต่เช้าดีไหม ส่วนบ้านเนี่ยเราไปลงพื้นที่ไปถึงตามบ้านเลยหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันให้เขา
อย่างอย่างวันเนี้ยเมื่อกี้ที่เรียนกันคร่าวๆก็คือน่าจะได้รอบหนึ่งครับผอ
อ่า
ก็คือเข้าพื้นที่
ฮะ
น่าจะได้
เขตแปดตอนนี้ได้เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งไม่ไม่ทัน
เอาแต่สิ่งของลุง
อ่าสิ่งของ
เอาแต่สิ่งของ
ได้หนึ่งรอบ
ได้หนึ่งรอบ
ไปไปหนึ่งรอบหนึ่งสิ่งของหลายหน่วยงาน
เนื่อง
แล้วก็ทั้งเอกชนทั้งประชาชนโดยทั่วไปอ่ะตั้งแถวกันเดินทางแบบตลอดแนวนี้ มีแต่รถลงสงขลาหาดใหญ่สงขลาหาดใหญ่ซึ่งเขาติดป้ายระบุเลยอะภูมิใจมากค่ะ เมื่อเกิดวิกฤตไทยไม่ทิ้งไทยนะคะคนไทยไม่ทิ้งกันเนี่ยสำคัญ งั้นหนูพาไป
เพราะพี่ตั้งขบวนเลยถ้างั้นเอารถรถพี่ออฟพี่ออฟนำเลย
แล้ว
ขึ้นหน้า
เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมส่วนใครต้องการยาก็สามารถบอกกับเจ้าหน้าที่ได้เป็นกรณีพิเศษนะครับผม
เขาจะอะไรข้าวสารเลยเหรอ
พ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ สิ่งเยียวยาจากท่านผอฟ้าพรทิพาสุภักดีกูลนะครับผมท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีและประธานมูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขนะครับผม และวันนี้ท่านเดินทางมาด้วยตัวเองท่านทราบถึงความเดือดร้อนลำบากใจของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนที่มาด้วยมอเตอร์ไซค์จอดมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับผม
พี่พี่เองอ่ะ โอเคก็คือรับข้าวสารครับ
รับข้าวรับน้ำแล้วออกก่อนนะคะ
สวัสดีครับรับข้าวรับน้ำแล้วก็เดินออกเลยนะครับ สองแถวไหมสองแถวได้ครับ
รับข้าวรับน้ำแล้วออกก่อนนะคะ
สวัสดีครับรับข้าวรับน้ำแล้วก็เดินออกเลยนะครับ สองแถวไหมสองแถวได้ครับ เดินเลยครับเดินเลย
อ่ารับคันนู้นไปเลย
มาขอไม่รอเลย
อันนี้นะนี่ คุณลุงไปรับน้ำ
ไปต่อแถวเลยครับไปทางโน้นเลยครับไปต่อแถวเลยต่อแถวเลยครับ ครับต่อแถวเลยครับไปรับยกมาแล้วครับ
ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับผมได้ยินเสียงนี้นะครับผมเป็นเสียงจากสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนะครับผมนำโดยท่านผู้อำนวยการฟ้าพรทิพาสุวรรณกูลนะครับผม และประธานมูลนิธิผู้ให้ย่อมใจได้ยินเสียงนี้แล้วเข้าแถวนะครับผมรับข้าวเดือดร้อน กันหมดทุกพื้นที่นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆจากท่านผอฟ้าหวังว่าคงช่วยเยียวยาและบรรเทาทุกข์ทางใจให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ
ไม่ได้ต่อแถวแล้ว ต้องต่อแถวทางนี้นะ
สำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้เฟซบุ๊กนะครับสามารถติดตาม
ต่อแถวนะคะไม่ต่อแถวไม่ได้นะ
การทำงานเพื่อสังคมให้กับผอได้ที่ช่องเพจแฟนเพจฟ้าให้ทีวีนะครับภาษาไทยคำว่า
รับข้าวแล้วรับน้ำแล้วออกได้เลยนะจ๊ะระวังรถกันด้วย
ฟ้าให้ทีวีแล้วก็ติดตามเพจของเราได้นะครับผมท่านผอก็ ปฏิบัติใจเนี่ย เกิดภัยพิบัติ ค่อนข้างใหญ่นะครับผมท่านผอก็ส่งทีมงานเข้าลงมา
ต่อแถวค่ะต่อแถว
สาม วันแล้วนะครับผม
ต่อแถวเลยนะคะต่อแถวเลย
จากนั้นก็ประธาน ปทุมธานีสายโทรทัศน์นะครับผม เพื่อสาธิตเดินทางมาถึงนะครับผมเดินทางถึงก็เข้าสู่พื้นที่เขตแปดเลยเพราะทราบว่าพี่น้องพื้นที่เขตแปดเนี่ย
เดี๋ยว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 ถ้าข้าวหมด
ค่อนข้างที่จะไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงนะครับผม
ข้าวหมดให้รับน้ำก่อนแล้วก็ไปรับข้าว
เพราะฉะนั้นวันนี้ผอมาถึงแล้วนะครับผมก็สามารถเข้ามารับข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมและน้ำได้นะครับวันนี้เราอมา
ไปรับข้าวต่อ ใช่ครับ
รถคันสิบล้อนะครับผม วันนี้คิดว่าน่าจะถึงระเบียบของพี่น้องประชาชนของพื้นที่ระเบียบมันเนี่ยนะครับ
เดี๋ยว
ตั้งแต่ส่งเข้ามาในพื้นที่สามสิบวันเนี่ยเจอพี่น้องประชาชนเนี่ยน่ารักทุกทุกพื้นที่เลยครับผมโดยเฉพาะเรื่องของการรอร้องไห้นะครับเพราะว่าสถานการณ์บังคับให้เราต้องมาเจอแต่ถ้าเราทำได้อย่างเดียวก็คือช่วยเหลือ ประชาชนกันนะครับผม สามารถจะช่วยเยียวยากันได้นะครับ
เดี๋ยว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 ให้ผอรอนี่ก่อนให้รถข้าวสารมามาเติมมาเติมตรงนี้ก่อนมาเติมตรงนี้เดี๋ยวผอหลบหน่อย
ข้าวเดินหน้าไหม
ยายรอเดี๋ยวนะ
ฟ้าให้นะครับภาษาไทย คำว่าฟ้าให้ สามารถค้นหาได้นะครับ ว่าการทำงานนะครับ ขับไป นะครับ
ไม่ตอนนี้ถ้าเกิดข้างนอกอะผมตัดให้แล้วผมเอาเฉพาะขวดน้ำมาก่อน ถ้าใครรับน้ำแล้วผมจะตัด ไอ้ที่รับน้ำมาแล้วยังไม่ได้ข้าวสารมาก่อนนี่
แต่ว่าน้ำหนูวางไว้อยากได้ยาหมดแล้วเหรอคะ
แจกไวมากเลย ไอ้น้ำหยุดก่อนข้าวสารไม่ทัน บอกส่งน้ำมาหยุดแป๊บนึง
ไม่เดินวนนะจ๊ะไม่เดินวน
มันจะมั่วตัดรับรับข้าวสารทำไมไม่วนขวาวะ เดี๋ยวรับรับข้าวสารเสร็จวนขวาได้ไหมครับถ้าวนซ้ายมันไปพันกันยุ่งเลยวนขวามาเลยพี่วนขวามือมาเออ วน ระวังรถด้วยครับ เนี่ยครับผอทำงานสะดวกเราต้องเป็นระเบียบ อ่าตรงนี้แหละ น้ำพอก่อนนะเดี๋ยวน้ำพอก่อนแป๊บนึง เคลียร์ข้าวสารก่อน เจ็บคอแล้ว น้ำน้ำน้ำอย่าพึ่งนะแป๊บนึงเดี๋ยวเอาข้าวสารก่อนหมอ
ข้าวสักถุงได้ไหมคะอยู่กันสิบ
ต่อเลย พี่วนขวามานะวนขอวนขวามา วนขวามาแล้วรับแล้ววน
มามานี่เลยครับ มานี่เลยครับ
รับน้ำแล้วนะรับน้ำต่อเลยเดี๋ยวเอาข้าวสารต่อ
อ้าวมาเลย
วนขวามาเลยครับวนขวามาเลย
เอามาเลยค่ะ
วนขวาออก ได้แล้ววนขวาออกเลยครับมันจะได้เร็วอย่างอื่นอย่าเพิ่งมาปนกับข้าวสารนะเอาออกไปก่อน
มาเลยค่ะ
ไม่งั้นมันไม่จบ
มาเลย
อย่าเพิ่งเข้าป้าป้าเราต่อคิวก่อนเดี๋ยวมันเข้าป้า
ไปแบกเลยได้ขนมยัง มาเลยจ้ามาเลยจ้า
ไม่งั้นมันจะเละเทะครับ
ได้ขนมยัง
เนี่ยถ้าเกิดไปเลย
หมดยัง
ไม่ไม่ไม่ อ่ะวนวนขวาออกเลยครับได้น้ำวนขวาออกขอวนขวาออกวนไปทางขวาครับวนออกรับข้าวสารแล้ววนขวาออกเลยครับ วนไปทางขวาเลยครับ
มานี่เลยมานี่เลยมาเลยเดินมา
วนขวาออกเลยครับรับแล้ววนขวาออกเลย
ถุงแล้วแบกไหวไหม
นั่นน่ะมันเร็วแป๊บเดียวแถวมันก็ล่นล่นล่นชนหมดแล้ว
น้องเอาลูกมาแล้วจะถือยังไงลูก
ระวังรถระวังรถ วนขวาออกมาเลยวนขวาออกมาเลย
เอาให้ขนมให้ขนม
มาแถวมันตันดันมาหาผมดันมานี่
ไม่มีเหรอ ไหวไหมลูกไหวไหมลูก มานี่มามามา
ระวังรถด้วยนะเด็กเด็กเด็กระวังรถ ระวังรถด้วยนั่นเด็ก
เอามาเลยมาเลย น้องเดินออกนี่ค่ะ
เอาน้ำมาน้ำน้ำมา
มามามาทางนี้
น้ำปล่อยมา น้าผมไม่มีวิทยุพี่อย่ากลางคิวผมเห็นพี่ออกไปเลยสองคนน่ะพี่เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่มาต่อแถวไอ้นี่เหรอ
มึงไม่เอาน้
เปล่าเปล่าพี่ก็ต้องต่อคิวไง พี่ต้องต่อคิวก่อนถึงไม่เอาน้ำพี่ต้องต่อคิวผมเห็น เอาแล้วพี่ช่วยกันหน่อยมันได้ทุกคนมันมีเยอะเดี๋ยวให้เนี่ยมันมีเยอะอยากจะให้ทุกคนพี่ พี่ฟังผมนิดนึงน้ำมาน้ำมา เนี่ยถ้ามันมาเป็นล็อตเนี่ยมันจะเร็ว พี่ไม่เอาเข้าพี่ก็เดินมาตรงนี้แล้วผมดูนี้ไม่ให้เข้า
มานี่ลูกมานี่ มานี่ลูก
อันนี้คนก็ต่อคิวอยู่โอ้
ไหวไหมลูกโอ้ยไหวไหมหนักน้
โอ้ยต้องสู้ดิ
พี่อย่าแซงคิวเขา
ำมามาเลยค่ะไอตัวเล็กไหวไหม
ไหวไหมลูก
มากับแม่
ไหวไหมลูก
ทำกันใช่ไหม
ไหว
อ่ะอ่ะอ่ะอุ้มอุ้มอุ้ม
ไม่ ไม่เอาไม่เอาแล้วเอาไม่ไหวต้องอุ้มไม่ไหว
อุ้มเอ อ เอาถ่ายไว้ไหวไหมลูก
น้ำน้ำพอก่อนน้ำหยุดก่อน
โอ้ยดูรถให้น้องด้วย
บอกน้ำหยุดก่อน
ค่ะรู้ก็ที่แชร์ได้เลย
มาจ้ามานี่จ้ามานี่มา
มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขให้แล้วมีความสุข
เดี๋ยวเดินเดินออกขวานิดนึงเดินออกขวานิดนึงเดี๋ยวมันชน
มาทางนี้ค่ะ
แล้วใจเป็นสุข
กัน เดินออกขวานิดนึง
จะข้ามองนี่ครับ
เดินออกขวาเลยครับ
จำไว้ง่ายๆมูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข
รับข้าวสารแล้วเดินขวาเลย พี่ตามดูคนด้วยเดี๋ยวมันจะเบียดเข้าตรงนี้ชอบแซงเข้ามานี่รับรับข้าวสารแล้วออกขวาเลยครับ
ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข
รับข้าวสารจากท่านผอแล้วเบียดขวาออกขวามาเลยนะออกขวามาเลยจ้ะเออออกขวามาเลยมันจะได้ไปนี่เป็นทางเดียว ข้าวสารมีเยอะน้ำเหลือไหมเยอะ
นิธิผู้ให้ย่อม
เอาละไหวไหม
น้ำปล่อยมาเรื่อยๆเลยนะน้ำปล่อยมาเรื่อยๆเลย
นิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขวางรถลูกวางรถ
ออกขวาไปเลยครับ
มูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข
มันได้ทุกคนนะ
นะคะเอาตัวเล็กไหวไหม
ออกรถลูก
ไหวไหมคะ ไหวไหมอุ้มอุ้มอุ้มเลยลูกอุ้มเลยลูก
พี่พี่มาตัดถนนตรงนี้ดีกว่าผมรับน้ำรับข้าวดีกว่า ตัดตรงนั้นมันทำให้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด้วย
พี่มาตัดถนนตรงนี้ดีกว่าตอนนี้เขามาเอาน้ำดีกว่า
ไหวไหมลูกไหวไหมลูก
พี่ไปต่อคิวครับพี่
เดินดีๆวางรถ
ระวังรถด้วยรถใหญ่มาด้วย
พี่พี่มาตัดถนนกันที่เขารับน้ำ
กินข้าวแล้วนึกถึงผอนะ
ไปเดินไปทางนู้นเลยลูกเดินทางนู้นเลย
นะ เนี่ยเนี่ยพี่มาตัดให้ตรงเนี้ย
นะ
พอเขารับน้ำเนี่ยตัดถนนตรงนั้นเดี๋ยวเขา
กินข้าวแล้วนึกถึงผอนะ
ออกขวาเลยนะ
นี่กินข้าวแล้วนึกถึงคนนี้นะ
เออเนี่ยพี่ตัดให้เนี่ยงั้นได้แล้วก็จบ มันแป๊บเดียวครับมันแป๊บเดียวอะถ้ามันเป็นระเบียบมันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละของมันเยอะ
กินข้าวแล้วให้นึกถึงคนนี้
ตัวเล็กมานี่มานี่มาเอานี่อ้าว
พี่ต้องไปต่อคิวนะอย่ามาแซงตรงนี้ไปต่อคิวครับไปต่อคิวข้างหลังครับ ไปต่อคิวนะครับมันได้ทุกคนนะพี่ ต่อคิวกันนิดเดียวใช้เวลาไม่นาน
มาค่ะมาค่ะแล้วนี่ไม่มีน้ำเหรอคะไม่เอาน้ำเหรอ
ไม่ไหว
โอ้นมได้ มาค่ะมาค่ะมาเลยค่ะ
แป๊บเดียวผมบอกกันแป๊บเดียว แป๊บเดียว
เข้าแถวหลังรถตู้จ้า
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
มาเลยจ้ามานี่เลยจ้าหนูไม่เอาน้ำเหรอลูก
แต่ก็หมดเลยครับ
มาข้าวสารค่ะมาข้าวสาร
น้ำน้ำน้ำจะหมดแล้วเดี๋ยวไป แล้วเดี๋ยวจะจับเดี๋ยวเชิญพอไปรถ
บนเส้นทางที่สับสน วังวนของความทุกข์ใจ ยังมีแสงสว่างส่องไกล ผ่านจอใส ฟ้าให้ทีวี มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มุ่งมั่นทำความดี แบกความหวังและปรารถนาดี
เดินเลยครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ เดินไปเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ เดินไปเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับ เดินเลยครับ
ตอนนี้น้ำหมดนะครับเหลือแต่ข้าวสารนะครับเอาข้าวสารกันก่อนนะพี่นะ ขอบคุณท่านผอ
มานี่อย่าจะรอลุงครับไปข้างหน้าเลยครับไปข้างหน้าเลย
ครับเดินเลยครับผมครับเดินเลยครับ
นี่ให้คุณลุงหน่อยให้คุณลุงหน่อย
ได้เลยไหมตา ไม่ได้ทีมาเลยครับ
มา อ่าเป็นไงบ้างคะท่านผอฟ้าลงพื้นที่จริง
โอ้มีความสุขมีความสุขเอามาลูกยังไม่ได้เข้ามาเข้ามา
ก็จุดแรกนะคะที่ลงก็จะเป็นเขตแปดของหาดใหญ่นะคะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีหน่วยงานไหนกล้าเข้ามาลงเพราะว่าเนื่องจากมีข่าวที่ไม่ดีมาหลายหลายข่าวนะคะ
ใช่ใช่เขตแปดเขาบอกว่าไม่มีคนเข้ามาช่วยเลย
ใช่ ใช่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะคะจากคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะคะ
ใช่ เขตแปดเขาไม่ค่อยมาแจกเห็นว่า
อ่า
มารับรับได้เดินทางนี้เลยพี่
เขตแปดมาแจกบ่อยไหม
อุ้ยค่ะ
บอกไม่ค่อยมาหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราใส่ถุงนะเก็บไว้ก่อน
ลูกอ่ะเข้า
ไม่มีข้าวเลยครับพี่
ฮะ
ไม่มีข้าวเลย
ไม่มีข้าวแล้ว
ไม่มีข้าวเลย
ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
เดี๋ยวได้กินข้าวแล้วบอก
ยังไม่ได้กินข้าว
แม่กันมานี่มีของหูยิ้วใส่ บอกไม่มีข้าวเลยเดี๋ยวได้กินข้าวแล้ว
ค่ะ ก็เป็น
เขตแปดเนี่ย เขตแปดเนี่ยคนไม่ค่อยเข้ามาแจก
ใช่
อันเนี้ยเขตแปดเห็นบอกไม่มีข้าวกินแล้ว
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
เอ่อ เมื่อกี้พี่มารับแล้วยัง อ่ะ
มาทางนี้เลยครับพี่รับเลยทางนี้ครับ
ครับ ได้ทางนี้
มีมีแพมเพิร์สเด็กไหมคะ
แพม
แพ
ตอนนี้เลือก
เพิร์สหมดเลยลูก
มเพิร์สเด็กไม่มีครับ
ตอนนี้เลือกแต่ข้าวสาร รอจริงๆมีหมักลบแต่ว่าแจ้งไปหมดเลยเลือกข้าวสารกับพี่
เอาลูกกา
ต้องบอกว่าประชาชนเขตแปดเดือดร้อนมากจริงๆนะคะเพราะว่า คือไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาจริงๆนะคะพื้นที่เขตแปดคือพื้นที่ที่อันตราย
ได้ยังล่ะหนู
แต่ว่าประชาชนหลายๆครัวเรือนนะคะก็ไม่ได้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่าข่าวสารที่เกิดขึ้นเลยนะคะเขาก็บอกว่า ไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเขตแปดนะคะจนไม่มีหน่วยงานไหนกล้าเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ได้ได้
ครับเดินทางนี้เลยครับ
ทางทีมงานก็ได้วางแผนแล้วก็ตกลงกันว่าเอาล่ะเราลงมาเขตแปดเพื่อที่จะช่วยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนมีมีอีกมีอีกพี่มีอีก
หลบหลบให้รถมา
เดี๋ยวมีอีกคันนึงนะจ๊ะใช่ค่ะจอดนี้จอดนี้
ครับค่ะ
เนี่ยรับเลยมาทางนี้เลยพี่รับได้ทางนี้เลยครับ
ครับคิดถึงคนนี้เวลา
ต้องบอกว่า
ครับ
เดือดร้อน ทั่วทุกพื้นที่เลยนะคะโดยเฉพาะ เขตแปดที่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามา
ค่ะ ครับ
แจกแล้วก็
ไปค่ะ
ครับ
จ้า
ผมครับ
ครับ
ระวังรถนะคะออกทางนี้ระวังรถนะ
ครับ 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 เราได้มีข้าวกินแล้ว
อ่า ก็มีพี่น้องประชาชนในเขตแปดจำนวนมากนะคะที่ได้ออกมารับของจากเราไป แล้วก็บางคนเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีข้าวจะกินแล้วนะคะเราก็มาช่วยได้ทัน
ครับ ครับ
ยายยายที่บ้านเขาฝากถุงหนึ่งได้ไหมคะยายไม่มาไม่ได้
ได้ได้ ยายเดินไม่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมได้ อ่า ก็เป็นเสียงจากประชาชนนะคะ
วนวนไปจอดนี่อย่าจอดตรงนี้เดี๋ยวรถมันติด เรามาต่อคิวก่อนก่อนเอาไปเราเอาข้าวก่อน
ให้สองถุงเลยคนนี้ให้สองถุง
ให้รถไปจอดก่อนนะไม่งั้นอ่ะ
อย่าจอดรถตรงนี้
พี่ต่อแถวด้านนี้เลย
ได้ได้มารับ
น้องน้องสาวพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึง เดี๋ยวสัมภาษณ์น้องนิดนึง
ค่ะพี่
อ่า
แต่หนูเพิ่งมา
อยู่อยู่ในเขตแปดไหม
อยู่ในเขตแปดค่ะ
อ่า เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะน้องชื่ออะไร
คนนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกพี่
แปดเขากลัวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามข่าวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
กลัวเพราะอะไรก็ถึงกลัวเขต
เพราะคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ก็มีอยู่เยอะค่ะพี่
ใช่ ใช่ อ่าพวกพี่มาจากอ่ามูลนิธิผู้ให้ย่อมใจเป็นสุขจากจังหวัด
ค่ะ
เนี่ย
ปทุมธานี
ค่ะพี่
หนูก็ไปแชร์ตรงเนี้ย
เดิน
ได้
เดินทางมามากกว่า หนึ่งพัน กิโลนะคะ ใช่เดินทางมามากกว่า หนึ่งพัน กิโลก็ผอฟ้าก็เป็นประธานมูลนิธิแล้วก็เป็นเจ้าของช่องสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีอ่าถ้าเป็นจานดำก็ช่อง
ค่ะ
เก้าสิบสาม ถ้าเป็นเพจ Facebook ก็จะเป็นฟ้าให้ทีวีภาษาไทยเลย
ค่ะพี่
นะก็ฝากน้องกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพราะว่า อ่ะก็เป็นเสียงเล็กๆจากน้องนะคะที่อยู่ในเขตแปด นะคะก็น้องก็บอกว่าจากข่าวที่ไม่ดีออกไปเนี่ยน้องก็มีได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ มีอีกหลายครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากข่าวที่ออกไปด้วยนะคะแล้วก็น้องก็บอกว่า โชคดีแล้วก็ดีใจนะคะที่แบบว่ายังมีหน่วยงานอย่างเราเนี่ยที่กล้าเข้ามาในพื้นที่นะเพราะอย่างที่น้องพูดเลยนะคะเมื่อกี้คือน้องบอกว่าไม่มีหน่วยงานไหนกล้าเข้ามานะคะ ก็ ต้องเป็นกำลังใจให้นะคะกับพี่น้องประชาชนเขตแปดต่อไป เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย ทีมงานบอกไม่เหนื่อยนะคะสู้ไหวพรุ่งนี้ก็ยังมีอีกเนาะ
ครับผม
รอบเช้าพรุ่งนี้ของเรายังมีอีกนะคะ ต้องบอกว่าเนี่ย
บนเส้นทางที่สับสน
รอบนี้เป็นรอบแรกนะคะที่ได้ขนจาก รถสิบล้อของท่านผอเนี่ยลงมากระจายของนะคะเป็นรอบแรกแล้วก็
วังวนของความทุกข์ใจ ยังมีแส งสว่างส่องไกลผ่านจอใส ฟ้าให้ทีวี มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มุ่งมั่นทำความดี แบกความหวังและปรารถนาดีมอบให้ชีวิตที่มืดมน
กันตอง
ฟ้าผ่านที่พา ฟ้าให้
ดี
ดังดาวนำทางในคืนไร้ไฟ ฟ้าผ่านที่พาส่องไป เธอคือแส
ภารเที่ยวแรกนะคะลุล่วงไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จนะคะ
งในหัวใจ ทุกคน
ของที่นำมา หกพัน รถนะคะ ก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเขตแปดทั้งหมด หกพัน รถเลยนะคะ
จากรอยยิ้มที่เธอให้ น้ำใจเธอช่างกว้างใหญ่ เหมือนสายน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจ เธอเปลี่ยนโลกให้สดใส เธอคือความหวังใหม่ ในวันที่ฟ้ามืดมนยืนหยัดสู้ไปไม่ยอมทน ด้วยหัวใจคนที่แสนงาม ฟ้าผ่านที่พา ฟ้าให้ ดังดาวนำทางในคืนไร้ไฟ ฟ้าผ่านที่พาส่องไป เธอคือแสงในหัวใจ ทุกคน เธอคือความหวังใหม่ในวันที่ฟ้ามืดมนยืนแต่สู้ไปไม่ย่อทนด้วยหัวใจคนที่แสนงาม ฟ้าผ่านที่พา ฟ้าให้ ดังดาวนำทางในคืนไร้ไฟ ฟ้าผ่านที่พา ส่งไป เธอคือแสงในหัวใจ ทุกคน